แม่มึงสิมาหยังอีไอ้เต่า
มาจ้าพี่น้องควายกำลังสิออกลูก
ไปลูก
ตอนนี้กำลังกระวนกระวาย
น้ำค่ำมันแตกแล้ว
น้ำคำแตกแล้ว วางเว้นหนีพากันจอบอยู่กับยายจัน
ให้ออกง่ายๆเด้อเจ้าคอกเจ้ารัก
<laughs> จอบอยู่จังหน่อยก็เหี่ยวจังหน่อยก็ถ่ายบัดนี้ออกของแท้
ออกง่ายๆเจ้าคอกเจ้ารัก
โลมันจะมากวนโล
ออกมาปลอดภัย
บักฮี บ่แม่นบักฮีโร่
แม่ทั้งลูก
<laughs> อย่าไปเอิ้นมันอีนั่น มันไปแล้ว
ที่ได้
นี่อยู่นี่
น้องจะมาไก่นี่มะ
ไปพออย่าเข้าไป
เออว่าได้ได้แต่ไม่ได้สี
มาทำไม
ต้องคุณสลานี่นี่ ลูกลูกมานี่ลูกมา ไปไปกินขนมน้ำยายมาเร็วๆไปกินขนมเร็วๆคุณไปเปิดขนมกินมา มามาเร็วๆเร็วๆ
เอาบักดังแม่นี้เนี่ย
ยังได้ไหม
ดังแม่มากวนหม่องไฟวะ
นี่แม่ แมบนี้แมบไปไป แมบไป
มือจังสีละโอนอวนเนาะสูนี่
เฮ้ย
ตามพอเพิ่นมันแม่มันอะไรไงอยู่
โอ้
นี่ก็เที่ยงคือว่า
น้ำคำแตกแล้วกำลังกระวนกระวายอย่าไปบักน้อยๆนี่ ถ้าเบิ่งน้อง
บอกผู้ใดกูกูกูไว้
น้องผม
เจยืนนี่แล้วเจสิออกลูกนี่แล้วกระวนกระวายพุ่นน่ะโอ้
เอาก็ไปผูกพุ่นมาดิ
มืดไหม
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อโอ้ย
มึงเอาไปแล้ว
แต่เลยตูนคือหยังนี่
เอานี่แม่ไปเป็นรักที่ไหม
ง่าย
สิเจ็บท้องเนาะ
โอ
ง่ายไป้
ยไปได้จังนะ
มันเจ็บเหลือมันก็วนก็ไว้
ลักคุณมันมันอุบหมุนไปไกลคุณไหม
อืม อ้ายน้อยนี่ก็มาหาหยอก
ลักน้อยเจ้าอยู่วัน
ใจรักหน่อย
<laughs> สิมารุ่นน้องเตะฮะ
น้อยกลางๆเจ้านี่ไหมลักเนี่ยตรงข้าม
ฮิโร่ สิมารุ่นน้องเตะไอ้ไม่
เนี่ย
เออ
เตะนี่
โอ้บ่บ่
ฮะ
บ่อยู่
อุ้ยนางจะมาลุ้นน้อง
ภาษาเขาตั้งไว้สิ ก็เสียวเส้น
ควายออกลูกยามค่ำจ้าพี่น้อง
ไปหัวก็ได้กับเพราะว่าคนอยู่อยู่มันบ่ได้ปลูก
ยามกำลังมืดหกโมง
หลายตัวปลูกพ่อดอก
มึงบอกผู้ใด
ปลูกใส่เสาน่ะ
ใครตัวมาท่าน
ผมมึงบอกผู้ใด
คันเอาไปพุ่น
บอก YouTube
มันง่ายมันยากไปพุ่นมันมืดได้ก่อนนี่
โอ้
เสาเกีย
กำลังทายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่
เกียน้ำเจ้าเออนั่นนั่น
ตัวย้อนอยู่
ยับเข้ามาอีก ข้างในก็หันไปมืด
ว้ายไอ้นี่ก็มาเลียหูอยู่ <laughs> อะไรหนูอยากเข้ากล้องเหรอเดี๋ยวนี้ โอ
เออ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 ้เดี๋ยวมาใกล้แม่เด้อนั่งนั่ง
จอบให้เล่าในพ่อ <laughs>
อย่าไปใส่เนี่ย
พุ่นน่ะ เงื้องหางขึ้นแล้ว
โอ้
ไม่
เขาเอาทางใดออก
เอาหัวเหรอเนาะ
เอาหัวออกคือยังคน
เอาหัวกับเอาเอาขาหนาออกแล้วมันก็หัวตะบัด
โอ้ย ขาหน้าออกก่อน อ๋อ อันที่เป็นเสียนอนหมูเสีย
เออเนี่ยสิไปเอาสิไปอ้อกมาสิ
โอ
นี่จะไปออกใส่ใหม่บ้าง ไปบ้านมา ออกใส่ใหม่ได้เดี๋ยวเลย
เจ้าก็ออกไปข้างนอกตัวมันห้นคนนี่แหละ เจ้าน้อยมันก็นอนดอก
เอาซะเอาซะ
ห้นไปห้นมาก็นอนดอก
เอาอยู่บ่เฟี้ยง
ไอ้นี่ก็อยากมาเข้ากล้อง
เอา
เฟี้ยงมัดมัด
เจ้าน้อยมันนอนข่อยก็สิไปดึงออก
อันนี้ขาหน้าออกแล้วแม่นบ่แม่
แม่นขาหน้า
มัดมัด
กำลังห้นห้วย
เอาออกออกลูกหลาออกให้ไร เออนอนนอนนอนลูกนอนมันจะออกง่ายจะไม่แห้งเบง
เอาไอ้นี่ก็มาเลียเสีย
ไปไปแม่ไปบอกแม่ไป ถ้าลูกน้องซุปไปพุ่น บักเลยบอกว่านั่นต้น บักหยองต้น
<laughs> บอกไม่ติ
เออ
ไม่มักหยอกวะ
บักฮี่หายจังสิตายนี่ ฮีโร่
<laughs> ฮี่แขะวัดเดี๋ยวนี้บ่ให้บายบ่คือไม่ว้ายไม่ก็มาเลียซุแนวเลียกล่องอยู่นี่ <laughs> จะมันมึงมักหยอกเนาะเอ้ยถ้าเบิ่งน้อง
ถอยถอยไม่ถอยน้อยมีน้องสาวเนี่ยไม่ได้น้องสาว
ถ้าเบิ่งมึงไปตั้งชื่อน้องไว้ ไปแล้วไหม
นี่น้องสาวเจ้าลูกแม่แม่แก่มึงนี่ นั่นมันนอนเหรอเห็นบ่น่ะ
เจยืนนอนแล้ว
มันไปนอนไก่ใหม่
ไงก็ไม่เป็นหยังดอกนั่นสิออก
ว้ายอย่าไปลูกไหม อย่ามากวนแม่แม่สิเบิ่งเนี่ยน่ะเห็นบ่ยายยืนแล้วสิออกลูกแล้ว
ดังมันออกแล้วตัวนี้
ไปเบิ่งไกลๆทางหลังได้บ่
ได้ได้มา
เอานั่นจ้าพี่น้องกำลังดึงซอยแล้ว
เบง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 
เออเออเดี๋ยวลูกเว้ยเออเออ เอา เอาอืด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 ลูกอืดป้าตัวใหญ่เนาะเฮ้อ
เบงเบง
ตัวใหญ่ครับคุณเออ
ขาออกแล้วจ้าขาหน้าออกแล้ว
แม่แม่สิฮือหัวซอยได้ลูกเด้อ
เบงเบงเบง
เออเออไปไป ลูกอีกแล้ว
เรากำลังเจ็บท้อง
เออเออ
กำลังกระวนกระวายอยู่
กินบ่เสีย ตักน้ำมาให้ ไปหันละเอาออกเลยหัน
ออกหัวออกหัวออก
หัว
ขาออกแล้วนะ
ไปไกลไหมลูก
มามาหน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 มาลูก หนมาอืม
ขาออกแล้วจะรีบ
อืม กำลังเก็บท้อง
คือคือเฮาเด้อเนาะเจ้าสิออกเลย พญาเหี่ยว
เจ๊เจ๊ก็ซ่องให้แน่
ฮะถุงมือเจ้าอยู่อยู่ใส่แน่ถุงมือมาแน่มันมึน เอาถุงมือมาเร็ว กูแลบลิ้นเสียแลบที่เหมือนเอานอนนอนนอนลูกนอนลูกหลานนอนแล้วเดินเลย นี่เลยร่างสาวต้น ครบมือมือนี่เลยสิบสิบเอ็ด
แม่นปอนนับอยู่ปองก็เลยลุ้นกับยายจันบางเว้น
มือนี่เลย
น้อยยายจันเฮาลุ้นอยู่หมดมือมือเว้น
ผู้ละนาบักไงหัวบักไง เอาเบ้งเบ้งลูกอืดเอออืด
ดังออกแล้วต้นแม่ ดังกำลังออกจ้า
อืดอืดแล้วลูกแล้วฟังไปกินเฟี้ยงเสืออยู่
เราก็วนก็ว่ายแล้ว
นั่งหิว
เจ้าสิเฮ็ดจังไดแน่
อืม
แม่เที่ยวเฮ็ดจังได๋ล่ะ
เออ
คือว่าล่ะเจ็บก็เจ็บ
เออ
ออก จังสิเบ่งเอานอนนอนลูกหลานนอน นอนนอนลงเลย
เจยืน
อืด
มันสัญชาตญาณมันมันญาณลูกมันเจ็บคืออย่างเดี
อืม มีกองเชียร์หลายมื้อนี้พ่อ <laughs> สมกองเชียร์ถ่ายอยู่
ไม่ใช่สิ มันมันมันปั๊มปั๊มมันนั่นแหละปั๊มมันนั่น
<laughs> ยกหางยามเด็กเกิน
เออมันเยอะขาอยู่เลย
<laughs> มันเป็นเหี่ยวจักน้อยยกหางเพิ่นขี่ <laughs> บัดนี้ยกหางของแท้แล้วยายสี
มันหายใจ
เออนอนนอนนอนลูกนอนนอน
พุ่นน่ะ
โอ
เออใส่ลูกหลานนอน
้
ป้ามาหน้ากล้องเลยเล่า
นอนเออนอนนอนนอนเบ่งเบ่งมัน
ยายยืนมาแล้ว
ออกไหม มันออกหลายเลยเอาหัน
อืมไปซอยเล่า
อืด
เออนั่นหัวออกแล้ว
โอ้
อืด
หัวออกแล้ว
โอ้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 
เออ
ปวด
หัวออก
หัวออกแล้ว
ปวดปวดโอ้ยออกหลาย
แล้วพี่น้องโอ้
หัวออกแล้ว
แล้วบัดนี้
ค่อยหื้อออกแล้วหัวออกแล้วเออ
หลายแล้วหลายแล้ว หัวออกมาเหมือนหัวแล้ว
อืม
เออเขาต้องหื้อจังซั่นเด้บ่หื้อมันก็คาหัวนอนๆมัน
รูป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 มามารูปดังมันเนี่ยรูปดังตัวน้อยเนี่ยรูปดังตัวน้อยเนี่ย
ออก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 
รูปดังมันเนี่ย
อืมซอยเล่าแน่
รูปดังให้มันหายใจเนี่ยเออ
ตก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 
เออรูปดัง บ่ต้องดึงดอกบ่ดึงดอกบ่ดึงดอกเดี๋ยวมันออก
ดึงดึงตัวดึงตัวมันจะบ่ได้นั่นสู่ดู
ดึงซอย ยังบ่เจ็บโดน
มันจะไม่เจ็บโดนเอาป๊าดดำปึ๊ดปึ๊ดตรงนี้เอาลูกหลานเบ่งอึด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 ลูก
ออกแล้วออกแล้ว ไหลลงแล้วโอ้
เอ้ย
โอ้
เอาเลี้ยเลี้ยมันเลี้ยตะกัน
เออ ไปไปเรียเลย
มันเลี้ยแล้วหนีพวกนี้หนี
ออกแล้วออกแล้ว
เออนี่นี่นี่แมบนี่แมบ
อย่ามาใกล้
บักข้านี่
กองเชียร์กันไหล
ไปกองเชียร์
ไป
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 ให้มันเลี้ยก่อนมันเลี้ย
โอ้ออกข้าวเดียวยายหยิน ใครอยู่
เหมือนตายเลยไหม
มันตายแล้วมันบ่เป็นหยังเนาะ
เออ
เออหมอสิลุกแล้วหมอสิลุก
เออถูกแล้วเดี๋ยวเขา
ป้าตัวบักไงเนาะพุ่น
เรียกขา
อืม
ดำคือลือเลย
ตัวใหญ่เหรอ
อ่า
ป๊าดโถ่
อืม
แม่เถอะ
ออกแล้วจ้าพี่น้องออกแล้ว
เออหยัง
ตัวแม่ตัวเถอะ
เพิ่นกำลังสิลุกแล้ว
ไอ้ดวงดีตัวแม่
เย้
เออ
ในที่สุดก็ได้ตัวแม่จ้า
ได้ตัวแม่ได้ตัวแม่รอ
หมาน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 
รอมาบักโดน
เจ๊เยินออกไงหมานหมานได้ตัวแม่ตัวแรกแล้ว
เออดวงดีได้ตัวแม่เลย
ตั้งซื้อเลยบัดนี้ประกวดซื้อ
เอาแม่ตัวแรกนั่นเลยเลย
ไอ้พวก
อ้าวก็มันได้สองตัวตัวถึกแล้วนะ
พวกนั้นไม่ได้ถึงวันนี้
เออ
บ่ตาอ้ายมันก็เป็นถึกกับบักดอน
เลย
เออ
กับบักนั่นเนี่ยบักสงกรานต์เนี่ย
เออ
ตะกี้ได้แต่ตัวถึกบัดนี้ตัวแม่ตัวแรกแล้ว
มันสิเอาเพียงมีนาเมษา
อีมีนะ
<laughs> มีนาเมษาพฤษภา
เออ เออ
อีมีนะ
เนี่ยวันนี้
แม่แม่พญาอีมีนาล่ะ
<laughs> มีนามานี่ยายสีจัน
อีมีนา เออ เอออีมีนาคือว่านั่นน่ะเอา
ป้าหมอเป็นลูกสาว น้องสาวมาแล้วมาเบิ่งไม่ไอฮีโร่
กิน
มาลุ่นน้องไอดังแม่
นี่รุ่นน้องมันออกมาเนี่ยไอ้
เออ
น้องออกมาแล
เอาเปี้ยงห้องไว้ยังไม่
้วเป็นผู้หญิงด้วย
ยังไม่เนี้ย
เอาเสียมาสิ
ข้าวเดียวเนาะเจเยินเนาะ
เอาเสียมาสิ
หน้าใหญ่แท้
เออ
มันจะออกข้าวเดียวแล้วปุ๊ดโดด
เออ
คันหัวมันวิดมันเป็นสัตว์ละมันฆ่าอยู่หัวหัวหัวนอนอมันนี่ มันต้องเมียแม่นาย
เดี๋ยวน้ำมันกินเออ
หมานหมานหมาน
ไปถอยไปอะไร
ยายเจซองซอง
มันใกล้แล้วไปเหยียบกล้วยน้อยไว้ดิปิดเลย ซุ่ม
เออส่วนนั้นผูแม่ผมว่าแต่ว่ามักอีก ผูไปเลย
เดี๋ยวมันเลี่ยเลี่ยแบบลุกกันหลายจะน้อยก็ลุก
เอาน้ำมาให้เจเยินกิน
เดี๋ยวมันเลี่ยเลี่ยเลี่ยมาแข็งเลยลุกได้
หน้าใหญ่เนาะ
ไงดำกันเลย
ปลาเปื่อยครับโพดที่ไปเอาไปใส่ เราใส่นี่อ่อนน้ำมันถึงเกี่ยง
ไปไทย
เอาเอาผูออก
ดูแบบไก่กัน
เอามันเลี่ยลูกเลย
ไปทางนี้กัน
ไปเลยเฮ้ยฮีโร่บักไม่ไป
มันมันจะเบิ้งสมัยคิด
เออ ตอนรับ
ซองซองซอง
ป้อมป้อมนั่นบักฮีโร่เดี๋ยวมันจะมาลอยส้นเด็
เอ้ย
ไปไปฮี่ไป ไป
หมูนี่ก็สิมาจวบ
ปลาสอง
บัดท้ายหมูนี่ซะแก่ง
สองเถิกใหญ่มากเลยเป็นตะไนเนาะ
มึนแล้ว มักหยอกกันยัง
เอาเรีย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 เออควันมันมาเรียได้ปะเนี่ย ให้แม่มันเรียกแข็งไหม
ธรรมชาติมันเลี่ยอยู่
เออมันเรียมันจะว่าลูกมันแข็งแรงประเดี๋ยวมันจะพาลูกออกนางนั่นมันเป็น
เฮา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 บ่เอาเล็บมันติ
บ่เลี้ยว
ว้าย
เจ็บแต่ของไปแก้เล็บเจ้าเพิ่ง
เจ็บมันเจ็บเพื่อมันเอียงมันไอ้มันแข็งไว้
อืมสมือบ่แม่นมันทันสมัยแล้ว
มันบ่คือสมัยเก่า บ่แก่ของ
เจ๊นะเจ็บเล็บ
เพราะสิเสียบ
หอมจี้เล็บ
เฮ้ยไปกี้เล็บยังปันเบิ่น
บ่เจ๊จะตัวเลย
มาแล้วมาแล้วอย่ามา
กิน
เออคนกินไปจี้กิน
ก่อนอีก
นี่เดียแล้ว ไอ้ทางหลังนี่ออก เพิ่นสิลอยเด้นี่
สามตัวละสิมัน
สามแล้วเออ สองตัวแรกน่ะเป็นถึก
แล้วบ่ต่ำก็หาหกคนละแม่น หกตัวย่างหน่อย ตัวลูก
อืมกำลังสิอยากลุก อืมอืม
น้องเริ่มหมดแล้วอ่อน แม่นบ่นี่
บ่แม่น
น้อง
เออบอกแมบนี้แมบนี้
ผู้ใดเสื่องมันนี่
ไม่ได้เสื่องมันเถอะ
ลูกพ่อได้ล่ะนี่แม่
ยกตัว
ยกมงคลโอ้นี่ติลูกยกที่เฮาไทยอันนั้นไปน่ะ
เออเออเออ
ไทยซึ่งว่ะ
อืม
โอ้ลูกพ่อใหญ่ยกยกในที่สุดก็ได้ตัวแม่ <laughs> นางน้อยๆทำไมหน้าอ่อล่อไอแล่แทน
ไฟประท่านออกก่อน
มกรากุมภามีนา
<laughs> มีหน้ามานี่สำยายสี
ยุ่งหลายโพด
เดือนนี้เดือนมีนาแล้วติ
แม่นที่สามสามมีนา
ป้า
ครบครบเต็มสิบเอ็ดเดือนพอดีเลย
โอ้ บ่จักเดือนจักมื้อจัก
สิบเอ็ดเดือนพอดี เต็มเต็มสิบเอ็ดเดือน
เห็นบ่เฮาเดาถูกเนาะยายจันเนาะ ว่ามันสิออกมื้อนี้ เที่ยวลุ้นอยู่หมดมื้อ นั่นน่ะมันอยากลุกแล้ว
หลวงพ่อกับมาแม่นก็หลวงพ่อเนาะ
อืมมันก็ได้ที่หลวงพ่อ
หลวงพ่อใดล่ะ
หลวงพ่อที่ละ
ที่ละ
วางใดล่ะ
แล้วว่ามันบัดนี้แหละมันสิเป็นตัวแม่มันเถอะ
เรามาเห็นติ
อืม
เรามาเห็นติคือว่า
เหี่ยวบอกเราฟัง แล้วเลยว่า มันเป็นอันนั้นมันอันมันเป็นตัวเถือกสองตัวแล้วบัดนี้ล่ะสิเป็นตัวแม่เฮ็ดจังไดก็เป็นตัวแม่แล้วว่ะ
อันนั้นดังมันได้ไหม ที่เรียดัง
เจ็ดดัง
น้ำไหม
หมอหายใจบ่ออก
เออแม่นบ่ มาหาน้องหรอบ่
อันนั้นมีหยังซั่น
ไอ้
ลูกไผน่ะ
ไอ้ฮีเออเขาสิฆ่าเด้
อันนี้มา เบิ่ง เขาหายอยู่พุ่น
เขาให้มึงเด้อบอก
เอ้ย
เอ
เออ
เอ้ย
อเขาหวงลูกอ่ะ
ปล่อยไปตั้งไหนเลย
<laughs> อย่าฝ่ามาไก่ลูกเขาเด้อ
ปล่อย ขาเขาด้วย ปล่อยไปไหนมันจะขาเขา
เพราะว่าอีเดือนมันตัวใหญ่ลูกมันเลยใหญ่
ผูกไว้แล้วมันไปขาย
โอ้ยยุงกัดหลังหา แต่เหี่ยวไป
เออเจยืนหายแล้วผู้ใดมาไก่ อย่ามาใกล้ลูกฉัน ลูกฉันหัวแต่ออก อิหยังใหม่มาหยอกติใหม่ หืหยอกดีได้เพิ่นน่ะ แม่อันนี้ยังนี่แม่
สายผ้าอ้อม
เป็นคือจัง น้องนี่ก็คือลกติ
อืม
อันนี้เป็นก้อนลกติ
เออเป็นสายผ้าอ้อมนี่แม่แนวห่อมันแม่
แนวว่าลูก
เออมันก็จ้องไปใส่กันกับมัน กับน้อง
กำลังเลียลูกยืนละต้นอีหน่อยๆติ
นี่กินนมแล้ว อืม
ป้ากินนม เขเตาอย่ามาไก่เขาเขาสิมาส้นเฮาเด้บัด
ไปไปไปเย็น
<laughs> เจยืนหายวะ
เอ้ยเตามันบ่นั่นดอกไอ้เตามันบ่ส้นดอก มันหักได้หน่อยอยู่
โอ้เพิ่นหักกันอยู่
อืม
เรียกกันอยู่พุ่น
ได้เย็นแหละขวงส้นเขา
เจยืนหันหัวไปทั่วทีบทั่วแดน ป้ากินนมแล้วอีหล่าน้อย เบิ่งอ้ายเพิ่นพู้น
มกรากุมภามีนา <laughs>
อ้ายเพิ่นก็ อั่น โอนอัวอยู่พู้น อยากหยอกน้องเดะบาด จักหน่อยพาเขาไปโอนอัวเดะบัด หมู่จบจบ บักฮีโร่กับบักไม้
เออมาส้นน้องฮะเนี่ย
แน่แน่ไปซนน้อง
เออ
แม่เขาสิซนคืนนะท่าเออ เจ้เหยินน่ะ เจ้เหยินจัดการเลย มันมาซนมันอยากหยอกน้อง <laughs>
จะหาแม่สูงไปเปิด
มาแล้ว นี่ล่ะจ้าพี่น้อง ควายน้อยน้องมีนาเกิดมื้อคืนนี่ เอาจะมาเบิ่งกันเด้อจ้าพัฒนาการของควายน้อยเนาะจ้า อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า